อ่า อ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต๋องชวนชื่นนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องครับคือผมอยากเสียรายการลงใน YouTube นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับก็อยากจะมาทำรายการใน YouTube บ้างนะครับแต่ว่าต๋องชวนชื่นยังไม่มีความรู้นะครับก็ต้องไปหาคนที่มีประสบการณ์นั่นก็คืออีดโป่งล่างครับน้องชายของต๋องนั่นเองครับพออุ้ยเดี๋ยวนี้นะเพิ่นอัดคลิปลงรายการมาเพิ่นไล่ได้เพิ่นโอ้ซีซาหาแสนต่อเดือนโอ้โหเห็นยังสี่แล้วต้องไปขอคำปรึกษาและเธอท่านมีโอกาสก็สิชวนเพิ่นไม่เฮ็ดน้ำต๋องชวนชื่นน้ำคือกันครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเนี่ยไปซื้อบ้านพักตากอากาศอยู่แถวบางปะกงว่าสั้นเดี๋ยวกำลังสิไปไปตามผมมาครับไปเบิ่งบ้านอีดโป่งล่างกันไปครับผมครับมาเลยครับ ไอ้ไอ้ ไอ้ ถ่ายอีดไอ้กำลังไป เฮ้ย ไอ้เนี่ยโอ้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 ยเฮ้ยเฮ้ย อีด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 ละอีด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 เอ้ยอีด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 อยู่บ้านอีดอีด อีด เอ้ยไอ้ต๋องไอ้ต๋องหำ
ผู้ใดครับ
ไอ้ต๋องไอ้ต๋อง โอ้ย
เนี่ยครับไอ้
โอ้ยอย่าวางสั่งสิไอ้มาถึงที่ถึงเวลาบ่นี่
กำลังมันกับมันบดถือแต่มันตั้งนี่แล้วครับผม
โอ้ โอ้ยไอ้ไอ้เห็นใจว่าไอ้ก็เคยเอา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 ให้เสร็จก่อน
มันมาจากสันครับ
มันจากไหนล่ะ
มันสีสุดแล้วไอ้มากยังมังหันเนี่ยครับ
เอาก็สิมาปรึกษาเรื่องสิไอ้ยังลง YouTube นี่แหละไอ้
YouTube บ่
เออ
เชิญเชิญเชิญนั่งก็ได้
โอ้มองไหนล่ะเรื่องมันก็คือว่านี่ไอ้อยากจะเฮ็ดอันช่อง YouTube คือจังอีนี่ล่ะ
YouTube อ๋อที่เคยเว้ากันนั่นบ่
แมน
เอาสี่ซะง่ายๆเลยลุกขึ้น
เออมันมันมันจากไหนเออ
เอาเอายืนยืนเนี่ย
เออให้ยืนหรือให้นั่ง
เอาเอาง่ายๆซะเอาอ่าคันสิเฮ็ดช่อง
เอาสิเนาะอ่าเอา
YouTube เนาะคันไอ้สิเฮ็ดผมว่าอย่าเฮ็ดเถอะ
เอา
กลับไปซะ
เป็นอย่างคือเป็นอย่างสั้นนี่ไอ้อุตส่าห์ปั่นจักรยานมาแบตเตอรี่กับเมอโทรศัพท์เสียมันก็อาจจะเพิ่งเอา
เป็นไปบ่ได้หรอกไอ้
เอาใจเย็นๆอ่ะโอ้ยขอคำปรึกษาเนี่ยโอ้เย็ดเย็ดลาหำโอ้ยออกมาว่าคุยกันก่อน มันขนาดนั้นวะอยู่นี่เปิด
เบิ้ลเบิ้ล
โอ้ ปาดมอเตอร์ไซค์รถนี่เอาสี่ซาจังไดไอ้ก็มาแล้วไอ้ปั่นจักรยานมาเนี่ยมันไกลๆนะนี่เออว่าไง
เอาสิเฮ็ด YouTube มันต้องใส่เงินลงทุนทั้งตากล้องทั้งต้องไปจ้างสถานที่ไปนั่งเฮ็ดหมองหันหมองนี้
อืม
เทปแรกก็ใส่เงินหลายแล้ว
ปาด
ไอ้มีเงินหลายปานใด
โอ้ยไอ้กูมีเงินแล้วก็เลยมาปรึกษาเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นยังไงบ่โอ้
เมื่อคือปั่นเนาะหักเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ โอ้แม่นแล้วโอ้ยโอ้มันน้ำอย่างเหนียวเหนียวหน่อย
ขึ้นบ่มี
เออ
จบเลยไปเมื่อบ้านครับผม
เอาเดี๋ยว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 พ่อจะมี
มันต้องมีสปอนเซอร์ไปกลับบ้านไปเสียเวลาสักเว้า
โอ้ โห โอ้ยจะเป็นใจแข็งไอ้มาปรึกษาได้ไอ้ไอ้หนีร้อนมาเพิ่งเย็นได้อีดเอาอีดว่าเห็นใจไอ้เถอะบ่คนบ้านเดียวกันเนี่ยหำฮะโอ้
รำคาญอีหลีเด้ เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดขอจักสามนาทีได้ปะ
เอาเอาเอาถามวิธีพ่อเลยเด้อธรรมดานะลูกผู้ชายหู้อยู่แล้วเนาะเห็นใจกันอยู่แต่ว่าอยากจะจอบรอยมันเบิ่งคือกัน ว่ามันเฮ็ดจังไหน ปาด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  เห็นว่าก็ได้ไอ้กะเข้าใจแล้วเนาะล่ะเนาะ
โอ้ยเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่เนี่ยฮะ
เฮ็ดหยัง
ก็ที่เจ้าเฮ็ดนี่แหละเจ้าเฮ็ดหยัง
ปวดขานี่แหม
หืม
ไม่หยัง
เอา
ปวดขาเว้ยเมียบ่อยู่ก็ยังว่ากันยังวะขอเวลาสามนาทีบ่ได้
ไอ้ไอ้ก็นึกว่าเป็นหยังเดี๋ยวผุบเดี๋ยวโพเดี๋ยวเข่าเดี๋ยวออก
นั่งนั่ง
เอา
มันเป็นยังไงก็เว้าดู
โอ้ เรื่องของเรื่องคือว่าสิเฮ็ดรายการลง
อ้าว
YouTube
อย่างที่บอกกันล่ะยง YouTube มันต้องใส่เงินเด้ออ้าย
เออ ต้องหาสปอนเซอร์บ่
หาสปอนเซอร์
คันว่าเป็นสปอนเซอร์มันต้องมีเงินลงทุนมันวะ
มีเงินลงทุน
บ่ยากไอ้มีเสี่ยวหักผู้หนึ่งตอนนี้มันได้ดิบได้ดีหลายมันเป็นแบบโคตรอภิมหาเศรษฐีแล้วตอนนี้
อุ้ยนั่นแล้วไหม
ได้ยินข่าวว่ามันไป ลงหุ้นส่วนเขาเรียกว่าจัดสรรที่ดินแบ่งขายกับเสียบุญชนะ
ว้าเจ้ามีหมู่รวยปานนั้นเจ้าคือมาอยู่จังสี่เนาะ
บ่แมน
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
ท่านเหลือนี่ท่านเหลือ
ท่านเหลือ
เออ
บักเหลือน่ะนะ
เฮ้ยท่านเหลืออุ้ยเว่าเสียงดังมันไม่ได้ยินเขา
อุ้ยมันท่านมันนั่งเสียดอกบักเหลือเฟือเนาะ
ข้อขา หมีบ่แมนบักบักนี่เอ้ยบ่ท่านเหลือนี่ไอ้สิบอกไงตอนนี้มันว่าธรรมดาแล้วมันรวยได้
อุ้ยบอกไปหลายคนบ่เชื่อหรอก
โอ้ สิบ่รวยจังไหนเนาะมันไปลงหุ้นส่วนมันว่ามันเป็นหุ้นส่วนของเสียบุญชนะเป็นธุรกิจจัดสรรที่ดินแบ่งขายคือจะเป็นคล้ายๆนิคมอมตะนครบุดี
โอ้
นั่นแหละ
อีหลีนี่นะโอ้มีหมู่รวยเจ้าเนาะ
โอ
ก็นี่แหละเขาต้องใส่ทางนี่แหละนี่แหละคนนี่แหละที่เป็นสปอนเซอร์หลักให้รายการเฮาให้จังได๋สิส่วนเพิ่นมาเฮ็ดนำเด้วะ
้ บ่ยากเข้าต้องไปหา หาท่านท่านเหลือนี่แหละ
ปาสนะสิมาถ่ายยังโดนไปหาท่านเหลือ
อ่ะไปก็ไป
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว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 
หยัง
ไปสุดนี่พอได้
ต้องใส่ชุดจังไดไป
เออนะมันต้องไปให้ดูดีจังหน่อย
ใส่ชุดอย่างล่ะไปเซาคนดิข่อยบ่มีเงินเด้
ไปเดี๋ยวไอ้บอก
เอาไปไปไป
เออไป
ฮอดแล้วบ่อ้าย
ฮอดแล้วครับ
สิไปได้บ่คือรถหลายตัว
นี่บ่แม่นทั้งพุ่นทั้งพี่ พุ่น
เข้าไปข้างในพุ่นน่ะ
แมนเพราะนี่คืออาณาจักรของท่านเหลือ
ที่ดินแบ่งขายบ่นี่
แมนแล้วนี่ ที่ดินแบ่งขายติดต่อสำนักงานด้านใน ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์
คือเลิกเขาเลิกเขาจะไอ้แม่นเขามาถือบ่นี่
โอ้ เอาคันเจ้าว่าเสื้อนี่เดี๋ยวเบิ้ง จี พี เอส เอานี่ไอ้ที่กดได้เบิ้งนี่
หืม
โอ้
หืม
เส้นตรงดีแต่ว่าเนี่ย บ่ออกซ้ายบ่ออกขวาเลย
โอ้โหทางคือลูกล่างเลยวะ มันคือเด้งครับแค่
เออโอ้ยโอ้โหมันหกแน่เลยนี่เอาหึ เอาข้างหน้าบ่หน้าหน้าหน้าอ๋อหน้าหน้าโอ้ยยัง
ให้ไปข้างหน้า โอ้ย
เฮ้ย
บ้าหนังโป้ได้นี่
โอ้อันนี้อันนี้นี่นี่เออเออ
นั่นตรงกับไปตรงไปอีกตรงไปอีกบุญชนะนั่นนั่นแบ่งที่ดินแบ่งขายไอ้เฮ้ยน่ะ
เออเออโอ้
โอ
ไป้ไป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 นี่แหละมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ด้านหอดแต่ครับไอ้
ก็บอกแล้วว่าเนี่ยเขารั่วอีหลี ก็อยากให้อีดเสือเพราะสันทีได้แต่งสูตรมาให้อย่างนี่นั่น
นี่บอกป้ายไอ้นี่แล้ว
เออขายที่ดิน
ให้เลี้ยวขวาบ่
อ่าเลี้ยวขวาเออ
เสียเวลาเวลามายัง
เดี๋ยวก็ฮอดแล้วมึงเนี่ยนะ
พ่อพ่อลอยไรบ่ไอ้
โอ้ยเขาจะงอกแล้วตอนแรกน่ะสามร้อยก็ไล่พุ่น มันเป็นเอเคอร์เป็นเอเคอร์พุ่นเอ้ย
เข้าเฝ้าเฝ้าเฮ้าแล่นแล่นแล่น
ไปเอา เอา จังใดจังหนึ่งโอ้ย
หอดไปเนาะ
เอานี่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 เอา
ยังนี่
นี่นี่นี่ป้ายป้ายเอานี่
ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ญาติ
ที่ดินแบ่งขาย
เนี่ยมีเบอร์โทรด้วย
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด หก ศูนย์สำนักงานใหญ่
นะ
โอ้
เอานี่นี่นี่มีมีมีคนยางมาน้อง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 เดี๋ยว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 
สวัสดีครับพี่ครับครับ
นี่พอดีผมจะมาหาเสี่ยบุญชนะแล้วก็ท่านเหลือเฟือเขาบอกว่ามีออฟฟิศสำนักงานอยู่ตรงไหนอ่า
รู้รู้จักไหมครับ
รู้จักไหม
ผมไม่รู้ผมไม่ใช่คนแถวนี้
อ๋อ ห่วย โอ้
โอ้ไปไปแลนต่อเฮา
เอาโอ้ยย่างเอาซะบ่ เออนี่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 
หยัง
เนี่ยรถสิบล้อมันเขียนว่าบุญชนะ นี่บุญชนะบุญชนะบุญชนะ
บุญชนะ
บ่มีบุญแพ้เลยมีแต่ชนะแสดงว่านี่แหละเอามาฮอดแล้วอาณาจักรของเสี่ยบุญชนะก็ท่านเหลือเฟือ เออเออนั่นนั่นนั่นเขามีป้ายอยู่อาจจะมีคนข้างในเขาไปถามมึงก่อนว่าว่าว่าเสียบุญชนะก็ท่านเหลืออยู่ใส่ ไปว่าหำ
ไป
ไป เอา เฮ้ย อิด
นี่ว่าคุณบุญชนะไหม เพิ่นคือตัวน้อยๆเนาะคนรวยเนาะคนพันล้านหน้าตาแบบนี้บ่วะก็ยังหนูหน้านี่
อืม
เอาไม้แง่ได้บ่วะ
เอ้ยบ่แม่นคนฮู้
เขาเจ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวขอไปทักทายเพิ่นเนี่ยเท่าถอดรองเท้า
ของฉันบ่
โอ้ย
ห่วยพับเพียบเลยบ่นี่
คุณบุญใหญ่ไฟสูงลูกหลามาเยี่ยมมายามมาขอสปอนเซอร์คุณบุญชนะพ่อสิ ขออนุญาตเด้อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือจะเข้ามาขอสารปูยาก็ยังไง โอ้ยบ่ต้องขนาดนั้นหรอกเออ เสีย เออ เสียครับ เสียครับ
มาขายเครื่องกรองน้ำเหมือนกันนั่นแหละฮะ
โอ้เออ
ไม่เอาแล้วเต็มหมดแล้ว
เออเออ
ไป
เออเปล่าเปล่าครับคือผมสองคนเนี่ยผมผมต๋องต๋องชวนชื่นกับกับกับอี๊ดโป่งลางเนี่ยจะ